คุณชนาพงศ์วันนี้มีกลุ่มการสั่งจองพระเครื่องจากศูนย์ในเฟซรวมตัวแจ้งความโดนปิดเฟซหนีฮะ เหรอ นะมันก็มีเรื่องราวแบบนี้อยู่ต่อเนื่องนะมันไม่ผมบอกกำลังจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมไม่อยากให้เป็นเรื่องธรรมดา นะครับไม่อยากให้เป็นเรื่องธรรมดาแต่มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะฮะคือการจองนะจองวัตถุมงคลเนี่ย แล้วก็ปิดเฟซหนีเนี่ย นะผมบอกว่าผมเตือนนะเตือนหลายๆคนแล้วนะเตือนแฟนรายการผมก็เตือนแต่ผมเชื่อว่าแฟนรายการผมเนี่ย หลังจากดูรายการผมไม่มีใครพลาดละ ไม่มีใครพลาดหรอกเพราะว่าเขารู้ นะเขารู้ นะสั่งจองวัตถุมงคลเนี่ยนะผมบอกนะการสั่งจองวัตถุมงคลในวงการพระ คือจ่ายเต็มจำนวนนะ การสั่งจองแต่ละครั้งจ่ายเงินเต็มจำนวน ในวันจองนะครับ แล้วก็รอเท่านั้นเอง รอของออกเขาจะส่งของให้ความไว้ใจของคุณยกไปให้เขาทั้งหมดเลย นะความไว้ใจของคุณยกไปให้เขาทั้งหมดคุณต้องมั่นใจตรงนี้เมื่อคุณมั่นใจตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องศึกษาให้ดีแล้วก็เช็คให้ดี เพราะว่าการที่เราจองออนไลน์เนี่ย เอาสมมุติว่าท่านเป็นคนใหม่นะมือใหม่เลยนะมือใหม่หัดจองเลยนะ ท่านก็ต้องดู สิ่งที่ท่านต้องดูก่อนเพื่อนที่ผมอยากให้ท่านดูนะ เอาว่า ศูนย์พระ เอาแบบขั้นเต็มนะเอาแบบดูขั้นเต็มก่อนนะ เขามีหน้าร้านไหม เอาแบบขั้นเต็มก่อนนะเขามีหน้าร้านไหม นะถ้ามีหน้าร้านดูว่าร้านเขาอยู่ที่ไหนเปิดมานานหรือไม่ นี่อันนี้หน้าร้านก่อนนะ พอดูจากหน้าร้านดูคนขาย บุคลิกลักษณะคนขายเป็นอย่างไร นะลอกแรกไหมอายุเท่าไหร่นะอยู่ที่ความไว้ใจความน่าเชื่อถือมีไหม นะแล้วก็สิ่งที่ดูได้จริงๆเนี่ยนะครับ ก่อนท่านจะจองพระกับเขา เข้าไปดูก่อนว่าเขามีอาชีพนี้โดยตรงหรือเปล่า อันเนี้ยสำคัญนะท่านไปดูนะครับนะเพราะว่าเขามีทั้งเฟซมีทั้งเพจแล้วชื่อนะชื่อสำคัญนะชื่อร้านเป็นทางการไหมชื่อคนจองใช้ชื่อเล่นไหมชื่อจริงหรืออะไรยังไงนะท่านก็ลองดูแล้วก็ลองนะลองถ้าเอาง่ายๆนะท่านลองเข้า Google แล้วก็เอาชื่อของเขาเนี่ยไปเข้าใน Google ดูนะเข้าไปแล้วก็เอาชื่อของเขาอย่างผมเนี่ยท่านเอาชื่อของผมเข้าไปได้เลยนะเอาเข้าไปแล้วก็พิมพ์ว่าอนุชาทรงศิริชื่อจะขึ้นมานั้นเนี่ยอะไรก็ที่เราทำไว้ในออนไลน์มันจะขึ้นมาทั้งหมด มันจะขึ้นมาทั้งหมดเราจะรู้เลยว่าคนนี้มีความน่าเชื่อถือเท่าหรือไม่อย่างไรหรืออาจจะรู้อีกนะครับท่านเอาชื่อเข้าไปแล้วท่านจะรู้ทันทีเลยว่าไอ้นี่มันเคยติดแบล็คลิสต์มาหรือเปล่ามันเคยเป็นอาชญากรมันเคยมีคดีหรือเปล่ามันจะขึ้นมาเลยนะ นะมันจะขึ้นมาเลยจะไอ้นี่เลยนั้นเนี่ยผมบอกว่าท่านต้องเช็คกันเยอะ การที่ท่านจะเสียเงินบางคนบอกว่าโอ้จองแค่300 500ไม่เป็นไร นั่นก็คือเงินนะครับ นั่นก็คือเงินนะครับนั้นเนี่ยท่านจะเช็คให้ดีก่อนฮะเพราะว่าท่านคงไม่ได้จองครั้งเดียวอ่ะเดี๋ยวต่อไปท่านก็จะมาจองอีกอะไรอีกนะครับแล้วก็จะจองกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นลูกค้าประจำกันท่านก็ต้องดูฮะ ท่านอย่าคิดว่าศูนย์จองทุกศูนย์เนี่ยมาตรฐานหมดนะ เดี๋ยวนี้ศูนย์จองเองก็มาประกาศนะมาประกาศในเฟซในอะไรบอกว่ามาขอเครดิตนะขอเครดิตหน่อยนะว่าเนี่ยคนไม่มั่นใจว่าสามารถจะจองพระได้ด้วยไหมขอเครดิตหน่อย นะบางคนต้องมาขอเครดิตอะแต่ถ้าคนที่มีเครดิตอยู่แล้วคุณก็ทำเครดิตของคุณให้ดีไว้ครับอย่าให้เครดิตเสียวงการพระพอเครดิตเสียมันก็เสียเลยครับเสียเลยนั้นเนี่ยท่านก็ต้องดูนะครับนะดูนะพอจะจองพระกับใครโดยเฉพาะการซื้อนี่ผมบอกนะพระเก่า แล้วพระใหม่พระเก่าเนี่ยเอา เดี๋ยวผมจะไหลเข้าหาพระใหม่นะเอาให้เห็นภาพก่อนอย่างพระเก่าเนี่ยท่านรู้ไหมว่า โดนกันมาเยอะนะ โดนกันเยอะนะไอ้พระเก่าที่ท่านซื้อเนี่ย หนึ่งก็คือว่า นะบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เซียนนะไม่ได้คนขายอ่ะแต่ว่าเป็นพวกนะเป็นพวกมิจฉาชีพนี่แหละ นะก็ไปดูจากเซียนดังๆเขาโพสต์อ่ะนะเขาโพสต์องค์นี้องค์นี้องค์นี้ไว้แล้วก็ไปแคปรูปเขามาพอแคปรูปเขามาแล้วก็เอามาโพสต์ขาย นะโพสต์ขายไอ้คนนี้ก็เห็นว่าพระราคานะราคาพอได้ก็เลยซื้อแล้วปรากฏว่าพอซื้อโอนเงินเสร็จมันหายเลย นี่ขนาดตำรวจเองยังโดนนะที่ผ่านมาคนเป็นตำรวจเองยังโดนเลยอะนะลักษณะแบบเนี้ยพระเก่าอะ โดนเหมือนกันนั้นเนี่ยในออนไลน์เองเนี่ยท่านก็ต้องดูนะ ท่านต้องดูพระเก่าก็ต้องดูพระใหม่ยิ่งต้องดูใหญ่เพราะว่าพระใหม่เนี่ยบางทีเราจองเนี่ยเราจองเยอะไง เราจองเยอะเราจองหลายองค์แล้วพอเราจองเนี่ยเราก็ต้องถามเขาด้วยความมั่นใจนะว่านะเราต้องศึกษาก่อนว่าศูนย์เขาเป็นอย่างไรนะศูนย์เขามีความมั่นคงขนาดไหนเข้าไปดูโปรไฟล์เข้าไปดูอะไรให้เรียบร้อยแล้วพอเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยจองกับเขา นะเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าโดนกันเยอะฮะ นะโดนกันเยอะ นั่นเนี่ยท่านต้องดูอะฮะเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์พระเนี่ย มีเยอะจริงนะแต่ว่าเขามีมาตรฐานเขาจะลงไว้ในใบโบชัวทั้งหมดเลยกี่ศูนย์กี่ศูนย์แล้วมีเบอร์โทรนะศูนย์นี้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 แล้วจำกัด นะไม่เป็น ท่านรู้ไหมสมัยเมื่อก่อนเนี่ย 5 ปี 10 ปีศูนย์ยังไม่เพิ่มเลยนะเพิ่มน้อยมาก แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยศูนย์เพิ่มเป็นดอกเห็ดเลยเพิ่มกันทุกวัน นะเป็นพันๆศูนย์นะ นั้นคนที่รับจองพระเนี่ยเป็นพันเลยนะบางคนเพิ่งเข้ามานะบอกว่าเนี่ยผมเคยได้ยินเข้ามาพูดให้ผมฟังเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนวงการพระนะเขาทำอาชีพอื่นแล้วตอนเนี้ย เขามันมีคนเคยทำอาชีพโรงแรมนะคือเป็นผู้จัดการโรงแรมเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันโรงแรมมันเจ๊งอ่ะคือมันไปได้ไม่ดีอ่ะเขาก็เลยเข้ามาเห็นเพื่อนจองพระเห็นเพื่อนทำเรื่องพระก็เลยเข้ามาศึกษาปรากฏว่าเห็นเพื่อนจองแล้วเราก็จะพอจะมีเงินก็เลยนะเปิดรับจองกับเขาด้วยนะไปตัดพระมาอะไรมาแล้วก็รับจอง นะก็ ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยนะเข้ามามือใหม่แล้วก็ไปจองพระกับคนที่เห็นว่าเขามียอดก็เลยเข้าไปตัดมาปรากฏว่า เป็นยอดลมนะอย่างนี้ก็โดน นะอย่างนี้ก็โดนมันก็มีหลายคนที่เข้ามาแล้วมันไม่ใช่อาชีพจริงๆแล้วเพิ่งจะเข้ามาแล้วก็มาทำเนี่ย มันก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับนะวงการนี้เนี่ยผมบอกนะ เสือสิงห์กระทิงแรดแล้วน่ากลัวน่ากลัวจริงๆขนาดว่าที่เขาโพสต์ด่ากันเนี่ยนะเรียกเสี่ยเสี่ยเสี่ยนะตั้งเฟซเสี่ยด้วยนะขึ้นหน้าเสี่ยเลยนะแต่งตัวก็เป็นเสี่ยมีสร้อยทองมีเพชรแหวนเพชรมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่า เสี่ยก็เรียบร้อยเหมือนกัน นะครับหายจ้อยเหมือนกันเสี่ยนะจองตอนแรกเขาบอกว่าจองดีได้พระตรงพอตอนหลังหายจ้อยเลยเสี่ยก็ไปเหมือนกัน เนี่ยคือบางทีเนี่ยนะครับนะบางอย่างพอรับนะเขารับเข้ามาเยอะเนี่ยนะครับนะมันเหมือนกับอะไรท่านรู้ไหม นะบางทีเนี่ยมันเหมือนกับหวยอะนะมันเหมือนกับหวยอะรับแล้วไม่ส่งไง นะรับแล้วกินเองอะนะรับแล้วกินเองนะรับไว้เองไงนะเขาแทงไว้นะเขาแทงไว้ 50,000 อย่างเงี้ยนะ 50,000 ไม่ส่งเจ้ามือรับไว้เองกินเองนะกินเองปรากฏว่ามันดันถูกอะนะมันดันถูกก็เลยต้องเบี้ยวเลยฮะต้องโกงเลยเพราะว่ามันดันถูก นะปกติเนี่ย 50,000 นี่เสร็จแล้วล่ะเข้าเลยแหละแต่ทีนี้ว่านะดวงดันซวยนะดันถูกเนี่ยไอ้ลักษณะอย่างเนี้ยสมัยเมื่อก่อนนะตอนนี้ผมเป็นวัยรุ่นผมก็โดนนะตอนที่ทำงานอยู่นะเป็นหัวหน้าอยู่โรงงานนะท่านเชื่อไหม เราก็ส่งให้คนอื่นเขานะรับมาแล้วส่งให้คนอื่นส่งให้คนอื่นนะเพราะว่านะเราไม่ใช่มีอาชีพทางเนี้ยนะแต่ว่าเผอิญว่าเพื่อนนะพรรคพวกเขาทำเราก็มันเล็กๆน้อยๆอ่ะเราก็ส่งให้เขาแต่บางนะแล้วบางทีเนี่ยมันน้อยอ่ะนะมันแค่ 5,000 6,000 เองนะก็รับไว้เองอ่ะไม่ส่งต่อเอาไว้เองนะเอาไว้เองนั่นแหละนะเพราะว่ามันแทงมาตั้งหลายงวดมันไม่เห็นมันถูกเลยนะรับไว้เองปรากฏว่าเป็นไงอ่ะเต็มเลยทีนี้ <laughs> เต็มทีนเลยเต็มนะเข้ามาเป๊ะเลยนะก็เลยต้องหาให้เขาแต่ทีเนี้ยนะเช่นเดียวกันนะอย่างเงี้ย นะก็กะว่ารับยอดมานะรับยอดมาเดี๋ยวจะไปซื้อให้ทีหลังปรากฏว่าพอของเขาออกมันบวกไปเยอะหนีดีกว่า <laughs> หนีดีกว่าเพราะว่านะตอนไปรับเขามาเนี่ยนะมันรับแค่ราคาเล็กน้อยแต่ตอนที่มันของจะออกเนี่ยมันบวกนะพอบวกเยอะนะมันไม่คุ้มอ่ะหนีดีกว่านะอะไรแบบเนี้ยมันก็มีฮะ นะมันก็มีนะบางทีไปรับยอดมาก็กะว่า เขามียอดให้นะกะว่ามีมันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนที่ตอนที่เขานะศูนย์พระเนี่ยนะถ้าคนที่อยู่ศูนย์พระจะรู้นะสมัยเมื่อก่อนนะคนสร้างพระเนี่ยนะคนสร้างพระเนี่ยเขาจะเช็คไงนะเขาจะเช็คยอดของเขานะเขาสร้างพระรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาจะเช็คยอดนะเช็คไปที่ศูนย์ นะอาทิตย์นี้เช็คไปมียอดไหมไม่มี นะเช็คไปอีกอาทิตย์หนึ่งเช็คไปอีกมียอดไหมไม่มี นะเดือนหนึ่งเช็คไปอีกมียอดไหม ไม่มี ไม่มียอดครับ นะไม่มียอด ที่ไม่มียอดเพราะอะไรฮะคือมียอดแต่ว่าไม่กล้าแจ้งยอดกลัวจะต้องโอนเงินให้เขาเพราะเอาเงินไปหมุนก่อน เอาเงินไปใช้ก่อน นะก็เลยไม่บอกยอดเขา พอไม่บอกยอดน่ะ ไอ้คนที่สร้างเนี่ย เขาก็เลยไม่สร้างเต็มจำนวนนะฮะ เขาไม่สร้างเต็มจำนวนเขาสร้าง ตามที่มียอด นะตามที่มียอดปรากฏว่า นะเขาก็สร้างตามนั้นไอ้หมอนี่มาบอกที่หลังนะพอเขาเสกเรียบร้อยแล้วก็นะ เงินเนี่ยเก็บไว้หมดแล้วแต่ไม่ยอมส่งเขากะว่าเดี๋ยวมาซื้อที่หลังปรากฏว่าพอไปถามเขาฮะนะถามเขาบอกว่า นะมียอดไหมนะยอดตก ไม่ใช่ยอดตกหรอกยอดมีนั่นแหละแต่ว่าไม่ยอมส่งยอดเขากลัวจะต้องส่งเงินเขาก็เลยบอกยอดตกยอดตกเลยเรียบร้อยเลยมันตกจริงๆฮะเพราะว่าของไม่มีฮะแล้วไปรับยอดลูกค้ามาแล้วด้วยนะไม่มีเงินนะไม่เงินก็ไม่ได้คืนเขาแล้วก็ของก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มียอดให้นี่ก็คือปัญหาอีกเหมือนกันนะอย่างสมัยเมื่อก่อนมันเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยแจ้งยอดแล้วการไม่แจ้งยอดแบบเนี้ยนะมันทำให้นักสร้างเป๋ไปหมดเลยสมัยเมื่อก่อนเนี่ย นั้นผมรู้ความรู้สึกอย่างนี้ดีนะเพราะว่าคนพวกนี้ไม่ค่อยแจ้งยอดจริงมันเลยทำให้การประชาสัมพันธ์ของเขาน่ะมันไม่ถูกทิศถูกทางแทนที่เขาจะทำเต็มจำนวนนะ พอเขาเห็นว่ายอดไม่มีเขาก็ถอดใจแล้วนะถามไปศูนย์นี้ไม่มียอดถามไปศูนย์นี้ไม่มียอดถามไปศูนย์นี้มีคือมันมียอดแต่ไม่ยอมบอกยอดจริงเพราะกลัวจะต้องเก็บเงินเพราะว่าพอถึงเขาเช็คยอดปุ๊บเนี่ยเขาต้องให้โอนเงินนะพอเช็คยอดต้องให้โอนเงินทีนี้ว่า ศูนย์พระบางทีเงินมันหมุนน่ะเอารุ่นนู้นไปใส่รุ่นนี้รุ่นนี้ก็เลยไม่บอกยอดจริงนะพอไม่บอกยอดจริงเนี่ย มันก็เลยไปถึงขนาดต้องไปหลังเสกแล้วก็บอกว่าตกยอดแล้วก็มาขอแล้วการตกยอดมาขอเนี่ยบางทีเขามียอดเหมือนกันแต่ขอราคาเดิมเขา ก็ไม่ให้ฮะเพราะราคามันราคาเดิมมันไม่มีแล้วมันเป็นราคาบวกแล้วแล้วคุณไปรับยอดมาเนี่ยคุณไปรับยอดมาราคาเดิมแต่คุณต้องมาซื้อราคาบวกนี่คือปัญหาอีก นะปัญหาอีกมันเลยทำให้บางอย่างเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า นะไปโทษนะไปโทษนักสร้างเลยบอกว่านักสร้าง ไม่มียอดไม่ได้ทำยอดอะไรอย่างเนี้ย มันก็จะเป็นอย่างเนี้ยนะครับเนี่ยวงการพระผมบอกว่ามันมีหลากหลายนะมีหลากหลายท่านต้องเข้ามาแล้วก็เข้ามาศึกษาคุณจรศักดิ์รู้จริงตอบจริงโดนกันเยอะครับ ยอดมาหมุนเวียนกันเองฮะนะคุณจรูนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนะเนี่ยนี่ผมบอกนะครับว่านะ มันมีหลายอย่างนะมันมีหลายอย่างในวงการเราค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ นะศึกษาไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเก็บไปทีละนิดทีละหน่อยเอาไว้เป็นความรู้นะเป็นความรู้ในการที่อยู่ในวงการพระเราก็จะได้รู้ว่า นะคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็จะรู้ขั้นตอนแล้วล่ะว่าการจองพระจองยังไงจ่ายยังไงนะครับแล้วก็ใช้เวลายังไง นะใช้เวลายังไงถ้าท่านเข้ามาเนี่ยเวลาของเขาอะนะอย่างน้อยๆเนี่ยพระรุ่นหนึ่งนะท่านคิดไว้เลยอะพระรุ่นหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย3 เดือนนะ บางรุ่นอาจจะเร็วกว่านั้นถ้าเขาสร้างน้อยนะอาจจะเร็วกว่านั้นแต่ยังไงซะก็ไม่หนี3 เดือนอ่ะนั้นเนี่ยท่านจะต้องเตรียมเงินไว้นะ เตรียมเงินเย็นๆไว้อะถ้าท่านจองนะท่านต้องรอ3 เดือนอ่ะ แต่บางคนเนี่ยไม่ต้องเตรียมอ่ะไม่ต้องเตรียมเพราะเอาเงินคนอื่นมาจองนะมันไม่ต้องเตรียมเพราะว่านะก็ไปบอกคนอื่นเขาแล้วบอกมียอดท่านเอาไหมนะเอาก็จ่ายมานะก็เป็นเงินของคนอื่นที่จะเอาไปจ่ายอันนั้นก็นะอันนั้นก็สบายฮะถ้าคนที่เขารับยอดอย่างนั้นเขาก็ไม่มีปัญหานะเขาก็สบายนั้นแต่ถ้าคนที่คุณเก็บอ่ะ นะคุณเก็บแล้วก็จะไปรอของออกแล้วรอขายเนี่ยผมบอกไอ้นี่เหนื่อยหน่อย นะเหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยหน่อยแล้วท่านต้องเล็งให้ถูกด้วยอ่ะ เล็งให้ถูกด้วยว่ารุ่นนี้หลังของออกเนี่ยมันจะบวกหรือเปล่า นะมันจะบวกแล้วบวกเท่าไหร่มันจะคุ้มไหม3 เดือนเนี่ยมันจะคุ้มไหม3 เดือนนะเงินที่เราไปลงไว้มันจะคุ้มไหมอะไรแบบเนี้ยท่านต้องดูถึงความคุ้มด้วยนะ ตรงนั้นคุณเล็กทศพลส่งดาวเป็นกำลังใจ50 ดวงเรียบร้อยสวัสดีครับอาจารย์ศึกษาเรียนรู้กันไปครับทุกอย่างต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ครับใช่ฮะ ศึกษาเรียนรู้กันไปนะไปทีละเล็กทีละน้อยผมเชื่อนะครับว่าไม่มีใครมาบอกเล่าแบบนี้หรอกเพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์นะหลายคนเขาไม่มีประสบการณ์เขาก็เล่าไม่ถูกแต่อย่างผมเนี่ยอยู่วงการพระใหม่มาเนี่ยนะครับทั้งวงการพระเก่าด้วยนะผมอยู่มานานน่ะ นะอยู่มานานผมรู้หมดอ่ะเพราะว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงผมก็นะอยู่ในวงการนี้ทั้งนั้นน่ะบางคนเป็นเซียนพระบางคนเป็นนักสร้างบางคนเป็นโรงงานบางคนเป็นโอ้โหก็อยู่เนี่ยวนเวียนอยู่ในเนี้ยนะบางคนเป็นเจ้าของโรงงานกล่องนะครับมัน ก็หมุนเวียนกันอยู่เนี่ยเราก็รู้หมดทุกขั้นตอนนั่นแหละนะรู้หมดทุกขั้นตอนการทำการผลิตอะไรเนี่ย แต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะซื้อนะเราจะซื้ออาหารเนี่ยนะเราไม่เคยลงไปถึงครัวเลยนะ เราไม่เคยเข้าไปในถึงครัวเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยของยุคปัจจุบันท่านจะเห็นไหมนะบางคนเขาได้เปรียบนะเขาจะโชว์ครัวเลยนะบางคนเขาคิดว่าครัวเขาทำดีเขาจะโชว์ครัวเลยนะเพราะมันเป็นจุดขายไงนะคนเราเนี่ยถ้าของอร่อยแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปถึงนะเข้าไปถึงข้างในลึกๆได้แล้วโชว์ข้างในลึกๆออกมาเนี่ยท่านรู้ไหมตรงนั้นจุดขายในปัจจุบัน นะบางคนคิดว่าเป็นจุดด้อยที่เป็นจุดด้อยเพราะว่าคุณไม่มีจุดเด่นตรงนั้นน่ะ เข้าไปถ้าเกิดว่าทำอาหารเนี่ยเข้าไปถ่ายในครัวโอ้โหหนูวิ่งกันนะในครัวสกปรกทำแบบโอ้โหอะไรสกปรกหมดเนี่ย ท่านจะขายยังไงอ่ะนะท่านออกไปนั่นก็ไม่ใช่จุดขายท่านก็ต้องไม่โชว์ใช่ไหมแต่บางคนเขาอะครัวเขาสะอาดอะแล้วขั้นตอนการทำขั้นตอนการนะล้างปลาการตัดปลาการผ่าปลาอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไปถ่ายมาแล้วคนก็สนใจ ก็เหมือนกับที่ผมเอามาให้ท่านดูนะวงการพระ นะสมัยเมื่อก่อนไม่มีใครรู้นะโรงงานปั๊มกันยังไงทำกันยังไงนะไม่มีออกมาก็มาเห็นเหรียญแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันเปิดมากขึ้นนะถ้าผมไม่ไปคนอื่นเขาก็เข้าไปโรงงานเข้าไปถ่ายโรงงานไปถ่ายเครื่องปั๊มไปถ่ายตอนบวงสรวงไปถ่ายท่านก็เห็นทุกขั้นตอนนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็ขั้นตอนพวกนี้มาประกอบการพิจารณาได้ ท่านก็มาประกอบการตัดสินใจในการเช่าหาว่าอันเนี้ยทองคำเขาปั๊มมานะ99เหรียญสวยจังเลยเนี่ยเขาปั๊มให้เห็นเลยสวยนะปั๊มออกมาแล้วนะทองคำ จองได้เลยเพราะว่าเราเห็นของแล้วยังไงเนี่ย เนื้อทองคำมันต้องออกมาแน่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปจองเขาเนี่ยจองเขาบอก99องค์สร้างเนื้อทองคำแต่เรายังไม่เห็นเลยว่าเนื้อทองคำเขาปั๊มกันหรือยัง นะแล้วในปัจจุบันมันก็มีในลักษณะแบบนี้ด้วยนะ คือทำแบบออกมาแล้วอะไรออกมาแล้วมาเก็บเงินคนจองไปหมดแล้วปรากฏว่าไปสืบรู้ว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะปั๊มก็ยังไม่ปั๊มจ้างเขาก็ยังไม่จ้างด้วย ยังไม่ไปจ้างโรงงานเลยนะ โรงงานยังไม่รู้เรื่องเลย ว่าจะต้องทำอ่ะ แต่รู้อย่างเดียว ว่ามีงานเข้ามาแต่ยังไม่ได้สั่งว่าจะทำกี่เหรียญจะทำอะไรบ้างยังไม่ได้สั่งแต่ว่า เก็บเงินไปเรียบร้อยแล้ว เก็บเงินกันไปเรียบร้อยศูนย์ก็จ่ายกันไปเรียบร้อยแล้วว่ายอดจองเข้ามาก็จ่ายกันไปเรียบร้อย แต่ว่าเขายังไม่ไปสั่งของโรงงานเลย นั้นไอ้คนสร้างบางคนก็คิดว่าเขาคงไม่รู้นะไม่รู้กับโรงงานหรือไม่รู้อะไรโรงงานบางทีเขาก็อยากได้งานนะ เขาเห็นเขาก็โทรถามศูนย์จองเองอะนะมียอดไหมอะรุ่นเนี้ย นะศูนย์จองบอกอ๋อมีสินะยอดเยอะด้วยนะเนี่ยเขาจะมาเก็บเงินอยู่แล้วนะทางนั้นก็บอกอะไรเก็บเงินนี่เขายังไม่มาสั่งเลยนะเนี่ยนะงานยังไม่ได้มาสั่งโรงงานอ้าวไอ้ทางนี้ใจฝ่อแล้ว อะไรอ่ะ ทำไมงานยังไม่สั่งอ่ะแล้วจะมาเก็บเงินฉันแล้วแล้วงานยังไม่สั่งเลยเหรอเนี่ยนะเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างเนี้ย นะคือการทำงานเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับท่านต้องให้เขาเห็นงานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเก็บแล้วนะยังไม่เห็นงานอะไรเลยไอ้ตรงนี้ใจมันฝ่อนะผมบอกว่าถ้าใครรู้ก็ใจฝ่อทั้งนั้นนะผมก็ฝ่อนะสมมุติว่าผมนะมาเก็บเงินผมเนี่ยผมยอดจองผมประมาณ 500,000 600,000 นะพอส่งเงินไปเนี่ยไอ้โรงงานโทรหาบอกว่ามีนะทำไมเขายังไม่ได้สั่งเลยนะมียอดหรือเปล่านะใจมันตกเลยอ่ะอ้าวยังไม่ได้สั่งเหรออ้าวแล้วเราโอนเงินไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะ นะเนี่ย นะลักษณะอย่างนี้ก็มี